นอนคนเดียวคุณนอนอยู่กับใคร
สวัสดีครับปุถุชนคนชุมแพ <laughs> สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องชุมแพนั่นเองนะครับพอดีว่าเพิ่งดูเรื่องชุมแพมานะแล้วก็แบบว่า มันเขาพูดภาษาอีสานกันทั้งเรื่องเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีเป็นอีก moment หนึ่งนะครับผมของเรื่องชุมแพ มีหลายคนนะครับพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมว่าแบบเฮ้ยหนังรีเมคไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับผมเป็นกระแสนะวันนี้ผมมาดูแล้วก็จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูไปหาดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกกันหรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องชุมแพเนี่ยเนื้อหาจะแตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับผมจากที่เปิดมาต้นเรื่องนะก็จะแบบว่าเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นแบบเหมือนเขาสร้างในให้มันย้อนยุคไปในยุคปีพ.ศ. 2515 นะครับพล็อตเพิร์ดอะไรเนี่ยก็เลยแบบว่ามันจะต้องดูแบบเก่าหน่อยแล้วก็ดูแบบว่าเหมือนย้อนยุคไปในอดีตนะครับแต่สีสันมันจี๊ดจ๊าดสดใสมากเลยนะในเรื่องนะครับตัวเรื่องเนี่ยเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยเพิกชุมแพเนี่ยโผล่มาเลยนะครับแล้วก็บอกคนอื่นเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพิกชุมแพนะมันก็เลยจะไม่เหมือนในของเวอร์ชันของอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับผมที่แบบว่าเพิกชุมแพเนี่ยเขาปลอมโดยใช้ชื่อดอนนะครับเป็นคนส่งยาเป็นคนแบบส่งยาให้อากาศอนามัยไม่ใช่ขายยานะนั่นแหละอันนั้นคือการปลอมตัวแต่ในเรื่องนี้คือเพิกชุมแพเนี่ยออกมาเลยนะครับผมออกมาให้ทุกคนเห็นเลยนะครับแล้วก็แบบประจันหน้าต่อหน้าต่อตากันเลยนะครับส่วนตัวของ แววดาวนะครับก็จะมาเป็นไม่ได้แบบเปิดบาร์กุหลาบเหมือนในของเวอร์ชันอาฉลองแต่เรื่องนี้จะเป็นแบบช่างเสริมสวยที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวพระเอกกับนางเอกได้เจอกันแล้วนะดูแล้วแบบรู้สึกก็เคมีเข้ากันดีนะครับก็วันนี้จะมารีวิวนะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมให้ 8.5 แล้วกันนะครับผมเต็ม 10 นะคะแนนสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าดูแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกันนะฉากบู๊ฉากอะไรเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าเลยครับผมไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเรื่องอื่นนะครับก็รู้สึกว่ามันโอเคอยู่แต่ว่าจะเสียตรงที่แบบว่าเวลาบู๊กันจริงจังเนี่ยรู้สึกว่าเพลงมันจะแบบว่าเป็นออกแนวเป็นแบบเหมือนเพลงประกอบละครอะที่แบบมันไม่ค่อยเข้านิดนึงจริงๆบู๊อยากให้มันแบบมันแบบตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอเข้าใจอยู่เพราะว่าถ้ามันเป็น feel เหมือนสมัยก่อนแบบว่าอยากให้ย้อนยุคก็แบบบู๊แบบสนุกสนุกอะไรอย่างงี้นะครับก็เปิดตัวเพิกชุมแพก็ถล่มร้านอาโกเลยนะฮะแบบว่าพูดถึงอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมจะเป็นแบบว่าผมว่าตัวนักแสดงอ่ะตัวนักแสดงหลักก็พอสมควรโอเคอยู่นะแต่ว่าพวกลูกน้องของจ่าถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบว่าเป็นลูกน้องอ่ะมันดูแบบว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะจากหน้าตาจากว่าลุคแต่ละคนนะแต่ก็มีต้องมีแหละต้องมีลูกน้องที่โหดๆแหละนะครับลูกน้องคนสนิทอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าลูกน้องพวกอะไรอย่างเงี้ยคือมันคงจะแตกต่างจากของเวอร์ชันอาฉลองเพราะว่าของอาฉลองเนี่ยเขาจะใช้คนที่แบบว่าโอ้โห ดูแบบว่าอันธพาลจริงๆดูดิบๆไปเลยนะครับอันนั้นแบบว่าเป็น moment แบบเป็นนักเลงจริงๆแต่นี้ดูแบบว่าหน้าตายังแบบว่ายังดูหล่ออยู่ยังดูแบบดูแบบว่าสู้กับพระเอกคือเอาง่ายๆอ่ะถ้าเป็นตัวโกงที่มาสู้กับพระเอกอ่ะผมว่าร่างของพระเอกยังใหญ่กว่าตัวโกงบางคนอีกอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นนะครับผมคะแนนที่ให้ก็เลย 8.5 เนื้อหานี่เข้มข้นดีนะโอเคเลยแบบว่าน่าติดตามอ่ะจะสามารถทำให้ผมแบบอยากดูใน EP 2 ต่อไปเลยนะครับลองไปหาดูนะครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ยแอนตี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาเล่าแบบว่าไม่ใช่ติ่งนะไม่ใช่ติ่งช่องไหนละผมมันไม่ใช่ติ่งช่องไหนนะครับก็มาเล่าให้ฟังว่ามันใช้ได้มันดูมันโอเคอยู่นะครับมันแบบว่าสนุกดีเหมือนกันนะฉากบู๊อะไรได้นะตัดต่อมุมกล้องอย่างเงี้ยดีนะครับก็สนุกดีนะครับลองไปหาดูนะฮะอันนี้ไม่ได้มาอวยหรือเขาจ้างผมมาไม่มีเลยนะครับนะก็ลองดูนะครับผมเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าอยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าตอนนี้นะครับละครบู๊ที่จะได้ดูนะครับของทางช่อง7ก็เรื่องเจ้าสมิงใกล้จะจบละจะต่อด้วยสารวัตรใหญ่นะครับของทางช่อง3นี่ก็นานๆทีปีหนนะจะมีสักเรื่องหนึ่งให้ได้ดูนะครับหลังจากที่จบอังกอร์ไปแล้วก็เอามารีเมคกันอีกก็มีเรื่องชุมแพอังกอร์เพิ่งจบไปใช่ป่ะแล้วชุมแพเนี่ยเข้าแทนใช่ป่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ก็ถ้าไม่มีอะไรดูอ่ะคือชุมแพมันมีให้ดูทุกวันถูกป่ะมันเล่นทุกวันใช่ป่ะมันเป็นละครเย็นแต่ว่าผมว่ามันเอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้อวยอะไรนะแต่ว่าชุมแพเนี่ยผมว่าไปเล่นเป็นละครกลางคืนก็ยังสนุกกว่าละครกลางคืนบางเรื่องของช่อง3ด้วย <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าหรืออะไรนะแต่ผมว่ายังคือมันทำให้สามารถติดตามน่าติดตามอ่ะหนังเรื่องไหนผมว่าดีไม่ดีอ่ะดูตรงที่แบบว่าดูแล้วปุ๊บมันทำให้เราอยากดูต่ออย่างเงี้ยผมว่าบางเรื่องแบบเราดูปุ๊บแล้วแบบโอ้อะไรเนี่ยเนื้อหาอะไรเนี่ยน่าเบื่อมากมันก็ทำให้เราแบบไม่อยากดูนะครับนานๆทีจะได้ดูหนังแบบนี้นะของช่อง3ก็ดูกันแล้วกันไปหาดูกันแล้วกันนะครับผมถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ฝืนใจโอเคขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมคะแนนของผม 8.5 นะจะเยอะหรือจะน้อยก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้แล้วกันถ้าใครเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
พระสังฆามา เปิดนรกโลกัน ส่งเราอันธพาล ลงคุมชั้นเวจีคนเลวไม่มีเงาหัว คนชั่วไม่ตายดีได้เวลาคิดบัญชีตามบทขยี้ให้วอดวายต้องถล่มไม่ราบ ลาไม่เรียก ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ รักสังฆามา ปกป้องคุ้มครองเธอ อบอุ่นใจเสมอ หากต้องเจออันตรายและเพื่อคนที่ข้ารักเพื่อภาระอันยิ่งใหญ่จะประจันหน้าเมื่อใดข้าสู้สุดใจเพื่อชุมแพ ต้องถล่มไม่ราบลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ งานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ